สวัสดีครับ วันนี้พามาล้วงลูกนกนะครับผม เป็นลูกนกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะครับสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับว่าตอนนี้เรามีแล้วนะครับผมลูกเลิฟเบิร์ดนะครับผมไม่ขอบตา แต่ว่ามีแค่หนึ่งตัวนะครับผม มีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับคอกนี้ก็คือไข่มา3ใบ แต่ว่าจ่ายลูกมา1ตัว ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับผมที่สกลนคร 40 41 42 องศานะครับ บางวัน ขนาดโรงเรือนเราอยู่ในป่าก็ยังร้อนเลยเนี่ย แล้วก็ล้วงออกมานะครับ1ตัว อันนี้ถ่ายแบบไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ เมื่อกี้นี่เปิดแฟลชเพราะว่าในรังเขาค่อนข้างจะมืดนะครับ หมายเลข 48 นะครับผมรหัสกรง48 อันนี้ก็คือถ่ายให้ชมพ่อแม่เขานะครับผมนี่สีแม่นะครับเป็นสีขาวๆเนี่ยนะครับ ตัวหลังนะเป็นตัวผู้นะครับผมตัวผู้จะออกเป็นน้ำเงินน้ำเงินนะครับ น้ำเงินหน้าขาวนะครับส่วนตัวแม่จะเป็นอันเนี้ย แล้วก็ต่อมามาล้วง green cheek นะครับผม green cheek เป็นสี blue normal ทั้งผู้ทั้งเมียนะครับ แต่ว่าเขาจ่ายลูกเคยจ่ายลูกมาเป็น blue pineapple นะครับผม1ตัวเคยจ่ายมานะครับ ก็คือมีเลือด split เลือดแฝงในตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ นี่ตอนนี้ก็แอบแอบซองๆเปิดๆนะครับ เพราะว่าแม่เขาอยู่ในรังครับ ค่อนข้างจะห่วงลูกมากนะครับ ถ้าล้วงรังนี้ทีไรต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะครับ อุปกรณ์ช่วยตักนกนี่มาแล้ว เป็นทัพพีครับผม ต้องค่อยๆแงะค่อยล้วงนะครับ แม่เขาค่อนข้างจะดุนะครับ ดุมาก เบอร์กรงก็125นะครับผม อันนี้ก็มีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับ green cheek นะครับ ตอนนี้ก็มี1ตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาไข่มา5ใบนะครับผม แต่ว่าฟักเป็นตัว2แล้วก็กับดาวนก1นะครับ เลยเหลือรอดแค่1ตัว ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ เราก็เลยตัดสินใจล้วงนะครับ นี่ตักออกมาแล้ว น้องตัวอ้วนตัวโตเลยนะครับ อันนี้พ่อแม่ป้อนเอง อายุก็น่าจะประมาณ14วันนะครับผม ประมาณ14วันนะครับ ก็จะเอากลับไปป้อนนะครับ นี่ก็สีพ่อแม่เขานะครับ เป็น blue normal นะครับ blue normal ทั้งผู้ทั้งเมียนะครับ คู่นี้ ก็จ่ายลูกมา ก็หลายคอกแล้วนะครับ เป็นคู่เก่งของฟาร์มเราเลยนะครับสำหรับสี blue นะครับ พ่อแม่คู่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเอาเด็กๆกลับไปป้อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ